คือต้องบอกว่าบางครั้งเนี่ยคนเราเนี่ยบอกว่าทุกวันนี้โอ้โห มันหาเงินยากเหลือเกินนะแล้วบางคนก็บอกว่าจะทำยังไงดี ค่าใช้จ่ายมันรออยู่แล้วตอนช่วงสิ้นเดือนนะฮะคือต้องหารายได้เสริมจริงๆนะคุณผู้ชมฮะต้องบอกแบบนี้
ค่ะ เออ
น้องคนนี้ เรียนอยู่ชั้นปีสี่คุณผู้ชมนะคนกำลังเรียนอยู่บางทีมันก็ยุ่งนะไม่มีเวลาต้องอ่านหนังสือถูกไหมแต่ยังหาเวลานะครับไปเปิดร้านขายขนมปังปิ้งได้
โอ้โหนี่เลยน้องลุยเองเลย
นี่ครับน้องบอกว่าขายมาสองปีแล้วด้วยนะ
ค่ะ
นี่ครับน้องยังเรียนอยู่ปีสี่อยู่เลยครับน้องธัญนุชแก้วกำเนิดหรือว่าน้องหยกครับอายุยี่สิบสามเป็นนักศึกษาชั้นปีสี่คณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยสงขลาฮะนี่ครับน้องก็มาเปิดร้านรถเข็นขายขนมปังปิ้งเตาถ่านนะครับชื่อร้าน ปังปิ้งป่ะ
อ่า
นี่วัยรุ่นด้วยนะชื่อร้านนะฮะปังปิ้งป่ะนะก็มีลูกค้าแวะเวียนมาอุดหนุนไม่ขาดสายเลยทีเดียวนะครับ
<laughs> ค่ะ
ผู้สื่อข่าวช่องแปดของเราครับมีโอกาสไปพูดคุยกับน้องหยกครับ ถามบอกว่ามาเปิดร้านนี้ได้ยังไงก็ยังเรียนอยู่ไม่ใช่เหรอน้องหยกบอกว่านี่ก็จะเปิดขายแค่เฉพาะวันจันทร์ถึงศุกร์เท่านั้นเพราะว่าน้องเรียนวันเสาร์อาทิตย์นะครับเป็นภาคสมทบแล้วสาเหตุที่ต้องเปิดร้านขายขนมปังปิ้งแบบนี้เพราะอะไรรู้ไหมก็หาเงินไปเรียนน่ะ
โอ
นะเป็น้ทุนการศึกษานะครับ
ขยันมากมีแต่คนชม
เนาะ เนาะขายแบบนี้มาสองปีแล้วครับเนี่ยฮะคุณผู้ชมฮะน้องหยกนะฮะนี่ไม่ใช่น้องหยกนะนี่ลูกค้านะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็สวยทั้งแม่ค้าแล้วก็ลูกค้าเลยทีเดียวนะคุณผู้ชมฮะ คือน้องบอกว่าศึกษาการขายของเนี่ยผ่านทาง TikTok และด้วยความที่ชอบทำอาหารอยู่แล้วก็เลยคิดค้นสูตรอาหารขึ้นมาอุ้ยน้องหน้าตาน่ารักด้วยนะน้องหยกนะคุณผู้ชมฮะ
เออ
คือสูตรที่ทำขึ้นมาเนี่ยมันมีสามตัวด้วยกันก็คือชาไทยใบเตยแล้วก็สังขยาไข่โบราณนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีอีกหลายเมนูให้เลือกสรรนะครับรับประกันความอร่อยก็คือกรอบนอกนุ่มในไส้ทะลักจุใจแน่นอน
อือหือ
นี่โอ้โห่พูดแล้วก็อยากกินนะ
นี ใช่กำลังคิดเลยอ่ะโอ้โหดูสิดูสิ
<laughs> เออ นะ
สงสัยแผ่นเดียวชิ้นเดียวคงไม่พอเนาะ
ไม่พอเนี่ยเนี่ยแล้วก็โอ้โหนี่ยัดเข้าไปอย่างเงี้ยไส้ให้เยอะด้วย
เออ โอ้โหดูดิเออให้เยอะ ให้เยอะให้เยอะจริง
แล้วก็เคล็ดลับความอร่อยอย่างหนึ่งก็คือ น้องเนี่ยใช้เตาถ่านใช้ในการปิ้งขนมปังอ่ะ
ๆอ๋อเออมันจะหอมมันจะอร่อยไง
เออ นี่ครับไม่เพียงเท่านี้นอกเหนือจากเมนูขนมปังปิ้งแล้วยังมีเมนูไข่กระทะด้วยนะอันนี้ไข่กระทะน้องก็ขายนะครับก็ชุดละสามสิบเก้าบาทนะครับส่วนขนมปังปิ้งนะครับก็ชุดละสิบห้าแล้วก็มีจนถึงสามสิบบาทนะครับใครที่อยากจะไปอุดหนุนน้องเนี่ยไปกันได้เลยนะคุณผู้ชมครับตั้งแต่หกโมงเช้าจนถึงสิบเอ็ดโมงนะครับวันจันทร์ถึงศุกร์นะถามว่าร้านน้องอยู่ไหนใช่ไหมบอกพิกัดนิดนึงครับ
อืม ค่ะ
ถนนนางงามตัดถนนรามันจังหวัดสงขลานั่นเอง
โอ้โหถนนนางงามแล้วก็ได้คนที่สวยเหมือนนางงามขายด้วยเนาะเป็นคนสวยคนขยันรับประกันได้เลยไม่อดตายแน่นอนนะคะเนี่ยดูสิโอ้โหให้เยอะด้วยอ่ะ
อ่านะ เนาะ นี่นี่นี่อ่า
เออ
ใครที่บอกว่าเฮ้ยไม่มีเวลา เนี่ยดูน้องเป็นตัวอย่างเลยนะ
ค่ะ เออ
น้องก็เรียนอยู่ไม่ใช่ว่าจะไม่มีเวลาเยอะแยะถมเถถูกไหมแต่น้องเนี่ยใช้เวลาให้มันเกิดประโยชน์ไง
ค่ะ อืม
บางทีพวกเราเนี่ยลองนึกดูซิว่าเวลาว่างเราทำอะไรกันบ้าง
อืม
ทำอะไรอ่ะนั่งเล่นมือถือใช่ไหมหรือว่าไปเที่ยวเล่น
อ่า อ๋อ แต่บางคนเขาอาจจะมีจ็อบเสริมก็ได้เราก็ไม่รู้เขานะ
อ่านะ เออนะ